พี่วัดศาลาข้าวไทยบ้านเดิมนะครับเด้อ ครบเครื่องเข้าศาลาข้าวไทยนี่ครับ คือฟาร์มมดแดงนะครับ ฟาร์มมดแดงคอนโดมดแดงนะครับ พี่น้องเอ้ย พี่วัดกำลังเอ็ดมือเนาะนะครับ นี่ครับ พี่น้องกำลังได้ไข่พาไอ้บ่ครับ บักหลายหนึ่งครับ นี่ครับ เพื่อสนใจก็สอบถามหรือเม้นไว้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ พี่วัดสิทิ้งเบอร์โทรไว้เฮ้อนะครับ สอบถามได้ครับ พอดีได้จัดส่งนะครับ ตรงนี้คือชุดละ 1,000 บาทนะครับ แต่ว่าพี่วัดก็สิแถมนะครับ แถมกระปุกนะครับ หรือแถมคอนโดเฮ้อแปดลังนะครับเนาะ เฮ้อแปดลังนะครับ ตัวนี้นะครับเนาะ นี่พี่วัดทดลองมังกรนะครับ เห็นบ่ครับ นี่ครับ บ่ครับ ได้ไข่แล้วครับ นี่ครับ นี่เห็นบ่ครับพี่น้อง ได้ไข่ตรงแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ครับ ไข่แม่เป้งนะครับ นี่คืออาหารของเขาคือว่า เอาน้ำตาลนะครับ ผสมน้ำนะครับ น้ำตาลทราย หรือน้ำตาลเพื่ออะไร แล้วก็น้ำแดงนะครับ แล้วก็เศษอาหารที่เรากินนะครับ นี่มาให้เพิ่นกินนะครับ ตอนนี้ก็กำลังขยายนะครับ ต้นทุนนะครับ เอ็ดง่ายๆ คือว่า 1,000 บาทครับ พร้อมส่งนะพี่น้องเด้อนะครับ คนที่อยู่อุดรธานีก็สามารถนะครับ สอบถามได้มาที่ศาลาข้าวไทยบ้านเริ่มนะครับเด้อ ศาลา ครบเครื่องข้าว ศาลาข้าวไทยบ้านเริ่มนะครับเด้อ แล้วพี่น้องมาผม นี่ครับ ต้นทุนของไม่ต้องลงทุนหลายนะครับ พอได้อยู่ได้กินนะครับ ตอนนี้พี่วัดกำลังขยายสายพันธุ์นะครับ เพื่อสนเจอก็สอบถามได้เลยพี่น้องเด้อนะครับ สิได้ให้ความรู้นะครับ บ่ต้องเสียค่าครูค่าคอร์ส เสียแค่อุปกรณ์พอ แต่พี่วัดสิบอกนะครับ หวังว่าเฮาสิได้พ้อกันใน EP หน้า โอเคนะครับ สวัสดีครับ